สภาวธรรมกับจิตตกกระแส สภาวธรรมคือการเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาบ้าง เพ่งบ้าง ในอุบายธรรมที่เรามีความเพียรพยายามอยู่นั้น เกิดสภาวะในการรู้เห็นเป็นปัจจตังขึ้นมา ทำให้เกิดการประทับใจจดจำได้ ลืมได้ยาก สภาวธรรม อยู่ได้เป็นเวลานาน หลายปีหลายเดือน เช่น การพิจารณาความเป็นอนัตตาคือสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ในวัตถุธาตุทั้งหลาย ที่มีประจำอยู่ ทั่วจักรวาลนี้ กระแสธรรมเห็นวัตถุทั้งหลายในจักรวาลนี้เป็นสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นสัจธรรมล้วนๆทั่วโลกดินแดน เสมอภาคกันไปหมด คือว่างจากความหมายไปหมด จึงเรียกว่าเป็นอนัตตา จนเห็นสัตว์เห็นบุคคลไม่มีเพศ ว่างราบเรียบเสมอกันไปหมด เกิดอัศจรรย์น้ำตาไหล นี่ก็เกิดจากภาวนามยปัญญา หรือการจับจ้องไปที่จุดใดจุดหนึ่ง เช่นจ้องไปที่จิต หรือตัวผู้รู้ว่าเป็นสิ่งที่รู้รู้อยู่เฉยๆ รู้ด้วยความโล่งว่างเปล่าเพ่งเพียร ดูอยู่เช่นนั้นทั้งวันทั้งคืน ในที่สุดก็เกิดสภาวธรรมเห็นสิ่งนั้นว่า โล่งว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย บรมสุขอย่างยิ่ง เป็นความรู้เห็นด้วยปัจจตัง พบความสุขความบริสุทธิ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน น้ำตาไหลพรากๆ เกิดประทับใจตรึงตาตรึงใจไป นานแสนนานสภาวธรรมที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาที่รู้เห็นเพียรเพ่งด้วยตนเองเป็นปัจจตังเท่านั้น แต่ไม่สามารถ กำจัดอวิชชาหรือความหลงให้หมดสิ้นไปได้ วันหนึ่งคุณตาได้พิจารณากระดูกที่มีอยู่ในร่างกายของตนเอง โดยเอาน้ำกรด มาราดที่ตัวเองเห็นเส้นผมหนังศีรษะเนื้อเอ็นตัวทั้งหลายถูก น้ำกรดกัดกร่อนสลายตัวลงไปสู่ดิน ซึมลงไปในดิน เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟออกมา เห็นกระดูกกองขาวโพลน เกิดคำถามรู้เห็นขึ้นมาว่ากระดูกนี้มันก็หิวข้าวไม่เป็นนะ มันเป็นอนัตตา มันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองทำไม เราตัวเราถึงหิวข้าว เป็น ความหิวข้าวของเรามาจากที่ไหน กระแสแห่งธรรมขยายออกไปทั่วโลกดินแดนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา คือเป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเองไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ราบเรียบว่างเสมอภาคกันไปหมด ความว่างนี้ก็คือว่างจากความหมายที่ตั้งขึ้น ให้เราติดตามในความหมายนั้น เกิดเป็นทุกข์ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความหมายในตัวของมันเองตลอดอัศจรรย์ยิ่งนัก ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีภูเขาไม่มีต้นไม้ว่างเปล่าแห่งความหมายกันไปหมดทั่วโลกดินแดน นี่คือสภาวะธรรมที่เป็นภาวนามยปัญญารู้ได้เฉพาะตน ประทับใจตนเองมากไม่มีวันลืมหลายเดือนหลายปีมาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดกิเลสความหลงให้หมดสิ้นไปได้ เป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเท่านั้น บางคนจะหลงว่าเราจบจิตแล้ว พูดคุยแสดงธรรมให้กับคนอื่นได้โดยไม่เก้อเขินใดๆส่วนใหญ่แล้วนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจะหลงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนี้แหละ นึกว่า ตัวเองถึงที่สุดแห่งธรรมแล้ว แต่มันไม่ใช่ จิตตกกระแสหมายถึง การเกิดปัญญาอริยมรรค ศีลสมาธิและปัญญารวมกันเป็นหนึ่ง เกิดมรรคสมังคีตัดกิเลสตัณหาให้สิ้นไป เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ความหลงในสิ่งต่างๆก็จะเกิดขึ้นปะ หมดสิ้นไป โดยไม่กลับมาหลงลืมอีกเหมือนเราดึงยางยืดเส้นหนึ่ง ให้ยืดออกไป ยืดออกไปจนสุดแล้ว เมื่อเราดึงต่อไปอีกยางยืดเส้นนั้นก็ได้ขาดสะบั้นลงไป เมื่อขาดสะบั้นลงไปแล้วก็คือจิตตกกระแสนั่นเอง เราไม่สามารถที่จะต่อยางยืดเส้นนั้นให้กลับคืนมาอีกได้ ทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะกลับมาหลงมาลืมในสิ่งที่เราปฏิบัติ รู้เห็นนั้นอีกได้ ขาดแล้วขาดเลย ดังนั้นการบรรลุธรรมจิตตกกระแส ในพระอริยสงฆ์ทั้งสี่ขั้น เมื่อผ่านขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับมาหลงอีกได้เลย มีแต่จะก้าวขึ้นไปข้างหน้า จนสุดทางเท่านั้นเอง จิตตกกระแส ก็จะเกิดขึ้นจากศีลสมาธิและปัญญารวมกันเป็นหนึ่ง ศีลก็เป็นอธิศีล ศีล ที่บริสุทธิ์ สมาธิจะต้องเป็นสมาธิสงบในขั้นของอัปปนาสมาธิเสียก่อน ปัญญาจะต้องเป็นภาวนามยปัญญา ทั้งสามส่วนนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวจึงจะเกิดจิตตกกระแส ปล่อยวางกิเลสตัณหาในระดับนั้นๆได้ ถ้าทั้งสามสิ่งนี้ยังไม่รวมกันเป็นหนึ่ง ยังอ่อนอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งอาจจะอ่อนในด้านศีล หรืออ่อนในด้านสมาธิ หรือปัญญาภาวนามยปัญญาเรายังไม่ถึง จะไม่มี การเกิดจิตตกกระแส ตัดกิเลสตัณหาได้เลย ในขณะที่เราพิจารณาหรือบางท่านอาจจะทำสมาธิให้จิตสงบเสียก่อน แล้วตั้งองค์พิจารณาธรรมขึ้นมา ขณะที่เราพิจารณาธรรมไปเรื่อยๆจิตของเราก็จะสงบลงไปเรื่อยๆ ในขั้นคณิกะสมาธิ ต่อด้วยอุปจารสมาธิจนเข้าสู่อัปปนาสมาธิ ปัญญาของเราก็จะพิจารณาละเอียดลงไปละเอียดลงไปเรื่อยๆตั้งแต่สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญาจนไปถึงภาวนามยปัญญา ขณะที่จิตสงบลงไปเรื่อยๆศีลของเราก็จะบริสุทธิ์ลงไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน จนไปถึงจุดจุดหนึ่ง เราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราเดินจงกรมอยู่เมื่อถึงอัปปนาสมาธิ เราไม่สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปอีกได้หรือเมื่อเรานั่งสมาธิพิจารณา จิตของเราก็จะสงบนิ่งอยู่คิดไม่ออกเป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์ ในจุดนี้แหละคือศีลสมาธิและปัญญาของเราจะรวมกันเป็นหนึ่ง ถ้าบารมีธรรมของเราเต็มพร้อม ก็จะเกิดจิตตกกระแสปล่อยวางองค์ภาวนาที่เราได้พิจารณานั้นให้ขาดหายไปทันที เหมือนกับดึงยางเส้นนั้นขาดสะบั้นลงไป สามารถที่จะสังเกตเห็นเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นการหลงการลืมในสิ่งเหล่านั้นก็จะหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่กลับคืนมาหลงอีก ตลอดไป เป็นการตัดกิเลสตัณหาให้ขาดและสิ้นไปโดยสิ้นเชิง จิตตกกระแสนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลาการปฏิบัติของเรา เอาจริงเอาจังอยู่นั้นก็ได้ เพราะในขณะ การปฏิบัติเอาจริงเอาจังอยู่นั้น ศีลก็ถูกบังคับให้ไหลตามสมาธิและภาวนามยปัญญาลงไป เพียรเพ่งอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง ซึ่งจุดนั้นเป็นสมาธิสัมพุชฌงค์ เกิดความเพียรเพ่งอยู่คือ มันตึงอยู่ด้วยศีลสมาธิและปัญญาไม่เคลื่อนตัวออกไปเกิดอุเบกขาสัมพุชฌงค์คือความว่างที่เกิดจากการปล่อยวางของมันเอง ตามธรรมชาติ เมื่อใดหรือเวลาใดเราเกิดความสงบ เป็นสมาธิสัมพุชฌงค์ขึ้นมาในช่วงนั้น เพียงเสี้ยววินาทีก็จะเกิดการเคลื่อนตัวไปสู่อุเบกขาสัมพุชฌงค์โดยไม่ได้เจตนากำกับรักษา จิตก็จะเกิดการปล่อยวางขึ้นมาได้ทันที คือจิตตกกระแสได้โดยไม่ยากเย็นอะไร ปล่อยวางสภาวธรรมที่รู้เห็นมานั้นได้หมดสิ้นไป ซึ่งรู้เห็นว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลาย ที่รู้ที่เห็นได้ปฏิบัติมานั้น ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะเป็นอนัตตา กิเลสทั้งหลายก็จะหลุดหายไปในพริบตาเท่านั้นเอง ตัดขาด ในระดับของพระอริยสงฆ์ขั้นต่างๆ ขั้นโสดาบันขั้นสกิทาคามี ขั้นอนาคามีและขั้นพระอรหันต์ ภายในเสี้ยววินาทีถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็น ยกตัวอย่างเช่นการที่จิตตกกระแส สลัดความหลงในพระสกิทาคามี คือสลัดจิตออกจากเวทนา แม้เวทนาจะเกิดขึ้น มากน้อยเพียงใดจะร้องโอยโอยอยู่สักเพียงใดก็ตาม เราจะดึงเวทนาที่ร่างกายของเราให้มามีความเจ็บปวดอยู่ที่จิตดึงยังไงมันก็ไม่มา ไม่เหมือนครั้งที่ยัง ไม่ตกกระแส ในขณะที่จิตยังไม่ตกกระแสความเจ็บปวดของร่างกายก็จะต้องไปเจ็บปวดที่จิต ถ้าจิตตกกระแสในช่วงนี้เราจะสังเกตเห็นเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง ความเจ็บปวดที่จิตจะหายไปเหลือแต่ความสงบสุขสบาย จะปรากฏแต่ความเจ็บปวดที่ร่างกายเท่านั้นเราจะดึงให้มันมาปวดที่จิตมันก็ไม่มาอีกแล้ว นั่นแหละคือการผ่านพระสกิทาคามี ในระดับของจิตตกกระแสที่เราสามารถรู้เห็นได้ชัด ถ้าเราสังเกตดีๆขออวยพร ยะถา วลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณีโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้